สวัสดีค่ะ วันนี้แก๊งไดโนเสาร์ห้าตัวนะคะ จะมาเดินเล่นริมโขดหินกันไปเลย เรามาเดินเล่นกันดีกว่าโอ้โห เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมโอ้ยไปเลย เป็นขบวนเลย นี่ จะถึงฝั่งฝันหรือเปล่า ตัวไหนจะเป็นตัวที่เร็วที่สุดนะอุ้ย จะไปไหน จะไปไหน มานี่ มากับเพื่อนเลย โอ้โห มันไม่เหมือนไดโนเสาร์เลย มันเหมือนจับปูใส่กระด้งมากกว่า ระวังเจ้าจะตกโขดหินนะ เจ้าไดโนเสาร์สองตัวนี้ ว้าว มานี่เลยเจ้าจะตกกันนะ ดูลิ้นเราด้วย อ๋อ อีกนิดเดียวเจ้าจะตกแล้วนะ ระวังต่อ ตัวไหน พร้อมกันเลย เอามาลุ้นกันว่าสองตัวนี้ตัวไหนจะลงก่อนเพื่อน จืดดือหุยตัวดำแซงมาแล้ว เย้ นี่ นี่นะคะ ไม่มีตัวไหนที่เดินเร็วกว่ากันเลย เดินเล่นริมโขดหินนะคะวันนี้ เกือบตกโขดหินด้วย โอเค เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ